สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเล่าพื้นบ้านไทยเรื่องหนึ่งที่มันทั้งฮาทั้งหลอนเลยนะครับ
น่าสนใจครับ เรื่องอะไรเหรอครับ
เรื่องกิจกับผีขี้เมาครับ เคยได้ยินไหมครับ มันมาจากเรื่องเล่าชื่อกิจกับผีขี้เมา เรื่องเล่าขำขันปนหลอน
อืม คุ้นๆอยู่ครับ เหมือนจะเคยผ่านตา
ครับผม เรื่องมันเกี่ยวกับหนุ่มสกลนครคนหนึ่งชื่อกิจอายุประมาณ 25 เป็นคนแบบร่างใหญ่ใจนักเลงหน่อยๆนะครับ แต่แหมขี้ตกใจง่ายเหมือนกัน
ครับผม
เรื่องมันเริ่มตอนเลิกงานนี่แหละครับ ตั้งวงดื่มเหล้ากันกลางทุ่งนาเลย บรรยากาศกำลังครื้นเครง
บรรยากาศชนบทชนบทเลยนะครับ
ใช่เลยครับ แล้วทีนี้เพื่อนคนหนึ่งก็ดันเปิดประเด็นเรื่องผีขี้เมาในหมู่บ้านขึ้นมา
ผีขี้เมา
ครับ เขาว่ากันว่าตายเพราะดื่มหนักมาก วิญญาณก็เลยยังวนเวียนอยู่แถวนั้น หาเหล้าดื่มต่อว่างั้นเถอะ
โห ตำนานพื้นบ้านแบบนี้นี่คลาสสิกเลย
แล้วเจ้ากิ๊ดเนี่ยตอนนั้นก็กำลังกรึมๆได้ที่เลย สวนกับเพื่อนไปทันทีเลยครับ แบบไม่กลัวเลยนะ บอกว่าผีขี้เมา แล้วมันจะมาทำอะไรกู กูก็ขี้เมาเหมือนกันโอ้โห
<laughs> อันนี้คือใจถึงหรือว่าแค่ฤทธิ์เหล้าพาไปครับเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ แต่คำพูดแบบนี้มันน่าคิดเหมือนกันนะครับ
ครับ คือในมุมมองผมนะ มันอาจจะสะท้อนวัฒนธรรมชนบทไทยอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ที่เรื่องผีเรื่องลี้ลับเนี่ย มันถูกเอามาผูกกับชีวิตประจำวัน อย่างเรื่องดื่มเหล้าเนี่ยแหละ บางทีการทำท่าไม่กลัว หรือว่าใส่ความตลกเข้าไป มันอาจจะเป็นวิธีจัดการกับความกลัว หรือทำให้เรื่องลี้ลับมันดูแบบเป็นกันเองมากขึ้นก็ได้นะ
เออจริงด้วยครับ น่าคิดน่าคิด เอาล่ะ หลังจากวงเลิก คิดก็ต้องเดินกลับบ้านคนเดียว ทีนี้มันมืดมาก เมาก็เมาอยู่
ครับ
บรรยากาศน่ากลัวเลย
ทันใดนั่นแหละครับ ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูเลย ไอ้หนุ่ม มีเหล้าไหม
โห ขนลุกนะนั่น
กิจก็หันควับเลย นึกว่าเพื่อนแกล้ง แต่แบบไม่มีใครเลยครับ ว่างเปล่า
อืม
แล้วเสียงเดิมก็ดังขึ้นอีก เฮ้ยฉันดื่มดิสิ เจออะไรครับ
เจอผู้ชายร่างสูงสูงโปร่งโปร่งซีดซีดตาลึกโบเลย ยิ้มแบบยิ้มเมาเมาอะนะครับ ถือขวดเหล้าเปล่ามาด้วย
แค่นั้นเหรอครับ
ที่สำคัญคือ ร่างนั้นน่ะลอยอยู่เหนือพื้นครับ
อ้าว ลอยได้ แล้วกิจทำไงครับ เจอแบบนี้ ปกติต้องวิ่งแล้วนะ
นี่แหละครับ พีคเลย แทนที่กิจจะกลัวหรือจะวิ่งนะ กลับทักไปเฉยเลย อ้าว พี่ก็คนบ้านนี้เหรอ มามามานั่งดื่มด้วยกัน
ฮะ จริงดิ ทักผีแบบนั้นเลย
ใช่ครับ สงสัยความเมานี่มันคงปิดสวิตช์ความกลัวไปหมดแล้วมั้งครับ
หรืออาจจะแบบมองข้าม detail สยองสยองอย่างเรื่องลอยได้ไปเลย เพราะว่าเมาจัด
เป็นไปได้ครับ แล้วกิจก็ใจดีอีกนะ จะรินเหล้าตัวเองให้ผี
แล้วรินได้ไหมครับ
ไม่ได้สิครับ เทเท่าไหร่เหล้ามันก็ไหลทะลุขวดผีลงพื้นหมดเลย กิจก็ยืนงงสิครับ
<laughs> เอ้า
ผีขี้เมานั่นแหละครับ เลยเฉลย ยิ้มยิ้มแล้วบอกว่า ฉันเป็นผี ดื่มไม่ได้หรอก แค่ได้กลิ่นก็ชื่นใจแล้ว
โอ้โห ผีอะไรเนี่ย มันแนวซึ้งปนฮา
ยังไม่จบแค่นั้นครับ ผียังบ่นต่ออีกนะ พอกิจถามว่า อ้าวแล้วทำไมไม่ไปดื่มบนสวรรค์ล่ะ
ครับครับ
ผีตอบหน้าจ่อยๆเลยครับว่าที่นั่นเหล้าแพง ผีไม่มีตังค์
<laughs> โอ้ยไม่ไหวอันนี้คือแบบสุดยอดเลยครับผียุคดิจิตอลหรือเปล่าเนี่ยกังวลเรื่องค่าครองชีพหลังความตาย มันเป็นการเอาปัญหาจริงๆของคนเนี่ยไปใส่ในบริบทผีๆได้อย่าง น่าขันมากเลยนะครับเหมือนเสียดสีเบาๆว่าภพภูมิไหนเรื่องเงินก็ยังสำคัญอยู่ดี
ใช่เลยครับ และกิจทำไงรู้ไหมครับ หัวเราะลั่นเลย แล้วก็สัญญาว่าเออเออเดี๋ยวคราวหน้าจะเผาเหล้าไปให้
ครับครับนี่มันทำลายภาพจำผีน่ากลัวไปหมดเลยนะเนี่ย
สุดท้าย ผีก็บอกขอบคุณแล้วก็หายวับไปเลยครับ ทิ้งไว้แค่เสียงขวดเหล้าตกพื้นดังแก้ง
แล้วเรื่องก็จบตรงนั้น
คืนนั้นจบตรงนั้นครับ พอเช้ามาเพื่อนๆก็มาเจอกิจนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้สบายใจเลย ข้างๆก็มีขวดเหล้าวางอยู่
เพื่อนก็คงนึกว่าเมาหลับไปตามระเบียบ
ใช่ครับ ก็แซวกันไปว่าสงสัยเมาจนหลอนเห็นผี
ครับผม
แต่มันมีจุดที่ทำให้เรื่องนี้ยังคาใจอยู่นะครับ
ยังไงครับ
คือเพื่อนสังเกตว่าเหล้าในขวดของกิจน่ะ หมดเกลี้ยงเลย ทั้งที่ปกติกิจไม่ใช่คนดื่มหนักขนาดนั้น
อืมอาจจะเมามากจริงๆก็ได้คืนนั้น
อาจจะครับ แต่ที่มัน น่าขนลุกกว่านั้นคือ บริเวณรอบๆที่กิจนอนนะครับ มีรอยเท้าเปียกๆเป็นทางเลย ทั้งที่คืนนั้นฝนไม่ตก แล้วก็ไม่มีใครอื่นอยู่แถวนั้นเลย
โอ้ รอยเท้าเปียกอันนี้น่าคิดความคลุมเครือแบบนี้แหละครับคือเสน่ห์ของเรื่องเล่าพื้นบ้านชั้นดีเลย มันเปิดให้เราคิดต่อว่าตกลงแล้วกิจเมาจนเห็นภาพหลอนไปเองหรือว่าเขาเจอผีขี้เมาจริงๆกันแน่
ใช่ครับ ไม่มีคำตอบตายตัว
การที่มันไม่มีคำตอบชัดๆนี่แหละที่ทำให้เรื่องมันถูกเล่าต่อๆกันไปได้เรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น
สรุปแล้วเรื่องกิจกับผีขี้เมานี่มันก็เหมือนภาพสะท้อนนะครับว่า เส้นแบ่งระหว่างความจริงกับเรื่องเหนือธรรมชาตินี่มันเบลอๆไปได้ง่าย ๆ เลย โดยเฉพาะเมื่อมีแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยว
ครับกลายเป็นเรื่องที่ทั้งตลกทั้งน่ากลัวได้ในเวลาเดียวกัน
เป็นเรื่องที่แบบฟังแล้วก็ไม่รู้จะรู้สึกยังไงก่อนดี จะขำหรือจะกลัว
สิ่งที่ผมว่าน่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับคือเรื่องนี้มันอาจจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับ ความเชื่อวัฒนธรรมหรือแม้แต่อารมณ์ขัน ว่ามันหล่อหลอมมุมมองที่เรามีต่อสิ่งลี้ลับหรือความตายยังไง บางทีการเล่าเรื่องผีแบบตลกๆแบบนี้มันอาจจะเป็นกลไกของคนในชุมชน ในการรับมือกับความกลัวหรือสิ่งที่อธิบายไม่ได้ก็ได้นะครับเหมือนทำให้มันดูซอฟต์ลง
อืม เป็นไปได้ครับ เป็นการทำให้เรื่องน่ากลัวมันดูเข้าถึงง่ายขึ้น หรือยอมรับความแปลกประหลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ใช่ครับ ว่าแต่ ถ้าเราเจอผีขี้เมาจริงๆแบบกิจเนี่ยจะกล้าชวนดื่มแบบเขาไหม อันนี้ก็น่าคิดนะครับ
<laughs> นั่นสิครับ คงต้องแล้วแต่ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดตอนนั้นด้วยมั้งครับ
<laughs> ครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจดีครับวันนี้